สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผ่านไปหลากเมนูแล้วนะครับกับครัวสุขภาพครับที่เราได้มีการมาแนะนำนะครับเมนูง่ายๆครับแต่ว่าจะทำอย่างไรนั้นให้ดีต่อสุขภาพในการบริโภคของพวกเราได้นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเองครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามองถึงเรื่องของปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับมนุษย์ทุกวันนี้เร่งรีบกันครับทำให้ส่งผลกระทบหลากหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเองก็ตามครับหรือแม้แต่อายุที่มากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายนั้นไม่แข็งแรงขึ้นมาได้ครับเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับแต่ว่าวันนี้ครับท่านวิทยากรของเรานะครับก็ได้มีเมนูอาหารครับที่จะมาแนะนำให้พวกเรานั้นสามารถทำกันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยครับในช่วงนี้ครับเราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงพระนามครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ครับอาจารย์ปัจจุบันนี้เองอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนะครับอาจารย์บางทีเนี่ยปวดเมื่อยตามร่างกายเลยครับเกิดขึ้นด้วยอะไรครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับอืม อ่า ครับ นะ อันดับแรกก่อนคือถ้าเรามีความรู้สึกปวดเมื่อยร่างกายคือร่างกายไม่สมบูรณ์พอร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ยก็คืออะไรครับก็รู้สึกจะออดออดแอดแอดนะปวดกระดูกกระเดี่ยว
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับพวกนี้คือพลังงานเราหายไปนะวิตามินหรือพลังงานพวกนี้มันไม่ได้มาซ่อมแซม
ครับ
ในช่วงระหว่างที่ร่างกายต้องการ นะครับ
ในช่วงของการพักผ่อนด้วยครับ
ใช่แล้วก็บวกกับการทำงานที่หนักๆหรืออะไรพวกนี้ครับหรือยิ่งผู้สูงอายุนะฮะเรื่องการย่อยอาหารไม่ดีนะครับเรื่องระบบขับถ่ายไม่ดีก็จะส่งผลทำให้ร่างกายหรือสุขภาพเนี่ยไม่ดีไปด้วย
ความเครียด ครับ ก็แย่ไปด้วยนะครับ
ฮะใช่แต่วันนี้เมนูที่เราจะ
ครับ
นำมาให้กับ ทุกๆคนได้บริโภคเนี่ยนะครับก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะสูญหายไปแล้วนะครับแล้วจริงๆแล้ววัยผู้ใหญ่เนี่ยหรือวัยทำงานอย่างตัวอาจารย์เนี่ยก็เคยได้ลิ้มรส
ครับ ครับ
ใบยอ
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่คือใบยอ
ใช่เนี่ยใบยออย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะหายากแล้ว
เห็นแบบนี้นะครับสีเขียวสดแบบนี้เนี่ยคุณประโยชน์เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหมากมายนะครับโดยเฉพาะนะครับวิตามิน A สูงมากนะครับแคลเซียมก็มากเลย
ครับ ครับ
นะฮะแต่วิตามิน A จะทำงานได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะครับว่า
มาดูกัน
ในตัวใบยอเนี่ยเมื่อทำเป็นอาหารแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกาย
ครับ
ได้รับสารอาหารอะไรได้บ้างนะครับ
ครับและเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นทางออกนะครับที่ดีกว่าการไปหาหมอเพื่อการรักษานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันนะครับสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าอาจารย์จะสาธิตอะไรให้ดูนะครับ
ใช่ครับ ครับ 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 ครับใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรแนะนำกับท่านผู้ชมครับ
ครับ แกงอ่อมใบยอนะครับนะเคยได้ยินชื่อเปล่า
ครับเคยได้ยินครับแต่ว่าปัจจุบันนี้จะหาทานได้ยาก
นะ อ๋อหายไปหมดแล้วครับหายไปเราอยากจะรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะของเก่าๆหรือของโบราณโบราณเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยสูงแต่เด็กยุคใหม่เนี่ยไม่รู้จักคุณค่าทางโภชนาการ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่รู้จักคุณค่าของอาหารนะครับแล้วก็ไม่รู้จักวิธีการทำ ใบยอที่ถูกวิธีมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เมนูต่างๆที่เป็นของโบราณโบราณของที่ดีๆเนี่ยหายไป
ครับ หายไปนะครับอย่างเมนูที่หายไปไม่ค่อยได้เห็นกันทำในปัจจุบันนี้นะครับจะต้องมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
นะครับ ครับ อ่า อ่า ก็มีนะฮะ ส่วนน้ำพริกแกงก่อน
ครับ
นะครับก็จะมีพริกแห้งนะครับแช่น้ำ
ครับต้องแช่น้ำก่อน
นะฮะใช่ให้นุ่มนิดนึงเวลาโขลกจะง่ายขึ้น
ครับ
นะเกลือนะฮะ ข่า ผิวมะกรูด
ครับ
นะครับเนี่ยตะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียม แล้วก็กะปิหอม นะครับตัวนี้
พอประมาณนะครับ
ใช่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณอาร์ตโขกนะ
เครื่อง ครับ ครับเริ่มต้นที่พริกก่อนครับ
โอเคพริก ใส่ไปนี้ นะครับ
นี่ครับ
เราอย่าลืมนะครับว่าเรื่อง พริกนี่นะครับเมื่อเราโขลกเนี่ยนะครับเราต้องเป็นไงครับ
ใส่เกลือครับ
ตามด้วยเกลือนะฮะเพราะว่าเกลือเนี่ยจะเป็นช่วยทำให้พริกเนี่ยละเอียดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะ ดึงน้ำนะครับนะในพริกออกมานะครับก็จะโขลกง่ายขึ้น นะครับโอเคนะครับ
ต้องตำแบบนี้นะครับอาจารย์โขลก
ใช่ครับโขลกนะครับระหว่างนั้นเนี่ยนะครับระหว่างที่คุณ อาจจะโขลกไปเรื่อยๆเนี่ยได้ให้คุณไล่ไปนะครับไล่ตามขั้นตอนนะครับทุกอย่างต้องละเอียดก่อนนะครับต้องค่อยๆใส่ไล่ตามขั้นตอนไป
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ครับประโยชน์จากการที่เราทำพริกแกงเองนะครับมันจะดีตรงไหนครับ
ครับ ครับ อันดับแรกคือได้เนื้อสัมผัสที่หอมรสสัมผัสที่หอม
ครับ
แล้วได้ลักษณะของน้ำพริกแกงที่ใหม่สดนะครับเนี่ยอันดับแรกเลยที่เราโขลกน้ำพริกแกงรับประทานเองคือได้ความใหม่ความหอมอย่างเงี้ยตรงเนี้ยต้องได้นะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะได้จากความปลอดภัยจากการที่เรานี่คัดสรรวัตถุดิบดีๆ
ถูกต้องถูกต้อง เลือกวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำความสะอาดนะพริกแกงที่อยู่ทั่วๆไปเราไม่รู้นะครับพริกเอยเชื้อราเอยเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับ
ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของ เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่
ครับ
นะครับส่วนใหญ่แกงอ่อมเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ปลาช่อนหรือปลาดุกก็ได้นะครับนะตรงนี้เราก็เดี๋ยวจะหั่นให้เป็นชิ้นๆเอาไว้นะครับ นะฮะเวลาเราหั่นพวกนี้นะครับก็ต้องเอียงมีดนิดนึงนะฮะเอียงมีดอย่างนี้นะฮะ45
ครับ
องศา
เพื่ออะไรครับอาจารย์
นะครับเพื่อให้เนื้อเขาสีชิ้นสวยนะชิ้นสวยนะฮะถ้าหั่นตรงๆเนี่ยอย่างยกตัวอย่างนะหั่นตรงๆเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเขาก็ไม่สวยเห็นไหมเนื้อไม่สวยแทนที่จะ
ครับ เป็นทื่อๆไปแข็งๆ
นอนมีดอย่างนี้นิดนึงมันก็จะทำให้
ครับครับ
ชิ้นของเขาน่ารับประทานขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับชิ้นน่ารับประทานขึ้นใช่อย่างเงี้ยฮะ
ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับ
นะครับ
บางท่านบอกว่าไม่ชอบทานปลาใส่เป็นกุ้งเป็น
ฮะ
อย่างอื่นได้ไหม
จริงๆแล้วคนโบราณเนี่ยที่เขาใส่ปลาเนี่ย
ครับ
เพราะเป็นไงหาง่ายมันมีอยู่ในครัวเรือนเราอยู่แล้วใช่ไหมครับยุคใหม่เนี่ยนะครับเราอาจจะบอกว่าปลานี่หายากแต่จริงๆในท้องตลาดเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะมีอยู่ปลาดุกปลาช่อนเนี่ยมีแต่เราต้องเลือกสักนิดนึงบางทีบอกว่าเอ๊ะอันนี้ปลาดุกเลี้ยงอันนี้ปลาดุกท้องนา
ครับ ครับ ก็ยังมีอยู่ ครับ ครับ
ถ้าปลาดุกเลี้ยงเนี่ยกลิ่นเขาจะเขาเรียกอะไรนะเหม็นคาวมากกว่าแต่ถ้าปลาดุกท้องนาหรือปลาดุกที่เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับกลิ่นของเขาก็จะน้อยหน่อย
หากินเองครับ ครับ
นะครับหรือถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าไม่ชอบเนื้อปลา
ครับ
อาจจะเป็นเนื้อไก่ย่างก็ยังได้นะฮะหรือเนื้อหมูย่างก็ยังได้นะฮะได้เหมือนกันครับได้ขอให้ได้กินตัวพระเอกเราเถอะนะครับใช
อร่อยได้เหมือนกัน นะครับ ก็คือใบยอ
่
นี่ครับคุณผู้ชมครับสีสันนะครับของพริกแกงที่เราตำกันเองนะครับคัดเลือกวัตถุดิบเองนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็ได้พริกแกงที่มีสีสันที่สวยแล้วก็เหมาะกับการมาทำอาหารมากๆเลยครับอาจารย์ครับกลิ่น
อาร์ตลองดมดูซิ เห็นไหมครับผลของการที่เราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับแล้วก็โขลกตามขั้นตอนเนื้อจะละเอียดแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ
อาจารย์ครับ ครับ ครับ กลิ่นหอม
หอม แต่ยังไม่เสร็จอย่างนั้นนะเราต้องมาผัดกับน้ำมันเพื่อ
ครับ
ที่จะดึงน้ำมันหอมระเหยของน้ำพริกแกงออกมา
ออกมาอีกที
ใช่
มาเข้าสู่เรื่องของการผัดพริกแกงนะครับอาจารย์
ครับ เดี๋ยว
ให้มีกลิ่นหอม
อาจารย์จะผัดน้ำพริกแกงนะครับเดี๋ยวให้อาร์ตเนี่ยดูแลเรื่องใบยอต่อนะครับ
ครับ ครับ ทำไงครับอาจารย์ครับ
เนี่ยนะครับใบยอเนี่ยนะครับพอเราได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดนะครับแล้วส่วนที่ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะหั่นได้เลยนะครับซ้อนอย่างนี้นะฮะแล้วก็หั่นได้เลยการหั่นอย่างนี้นะครับถ้าใบยาวเกินไปนะครับเราก็เป็นไงครับหั่นครึ่งนึง
ครับ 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 ผ่าครึ่งก่อน
นะครับแล้วก็ทบอย่างนี้
ครับ
นะฮะทบอย่างนี้แล้วเราก็หั่นได้เลยนะครับอย่างนี้ได้เลย
หั่นเป็นชิ้น
นะครับ เป็นชิ้นให้พอดีนะครับถ้าคน
คือไม่ต้องเป็นฝอยมาก
ใช่ถ้าคนโบราณเขาจะทำอย่างนี้เลยอาร์ตอย่างนี้
อ๋อฉีกเลยเหรอครับ
ฉีกอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้แต่ถ้าเป็นใบแก่
ครับ
นะครับใบที่ไม่ได้แก่มากค่อนข้างที่จะแก่ถ้าเขาแก่เกินไปมันก็ไม่อร่อยถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่อร่อย
ครับ
นะครับเราก็เอาก้านกลางเนี่ยออกซะ
ออกก่อน
นะฮะแล้วก็ฉีกอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะฉีกผมว่าง่ายกว่านะครับแล้วเขาทำไมถึงต้องฉีกเพราะอะไรเขาจะได้รู้ความอ่อนแก่
ครับ อ๋อ
ที่ใช้มือสัมผัสเนี่ยก็ต้องรู้ความอ่อนแก่นะฮะแล้วก็ฉีก
ครับ ก็จะรู้เลยนะครับว่าใบยอใบไหน่ใช้ได้ใช้ไม่ได้
ใช ใช่ใช่ อาฉีกให้ประมาณสัก10
ครับ
ใบ
10 ใบนะครับ
นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีการผัดน้ำพริกแกงนะครับเราก็จะใช้หัวกะทิ
อ้าวอาจารย์ไม่ใช้
นะครับในการผัด
น้ำมันเหรอครับ
นะครับในสมัยใหม่เนี่ยก็จะใช้น้ำมันผัด
ครับ
แต่ถ้าคนโบราณเนี่ยก็จะใช้หัวกะทินะครับเป็นตัวที่จะผัดน้ำพริกแกงให้หอมนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันแล้ว
อืม เพราะว่าตัวนี้ก็มีน้ำมันเขาอยู่
โอ้อันนี้ก็คือน้ำมันจากพืชอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้นะครับ 1ถ้วยตวง
ครับ ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
นะครับ1ถ้วยตวง นะ เปิดไฟนะครับ
ใช้ไฟแรงไหมครับ
อันนี้ไฟปานกลาง
ครับ
นะครับไฟปานกลาง
แบบนี้คือต้องใช้เคี่ยวหรือว่าใช้
อันนี้คือผัดให้หอมก่อนนะครับ
ครับ
นะระหว่างตรงนี้เราก็จะต้มหางกะทิไปในตัวนะครับหางกะทิก็คือตรงนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณ3ถ้วยตวงนะครับก็คือได้ประมาณสัก3ชามนะครับเรารับประทาน1ชามอีก2ชามไปทำอะไรคุณนะ
ครับ เก็บไว้ในตู้เย็นอ๋อ
แจกเพื่อนบ้าน
<laughs> นึกว่าเก็บไว้ทานอาทิตย์หน้าครับ
แจกเพื่อนบ้านก็ได้เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับอันนี้นะฮะ นี่ นะเดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้ให้ มีลักษณะคล้ายๆกับมีมันขึ้นมาเล็กน้อยก่อนเพื่อที่จะดึงน้ำมันของกะทิออกมาผัดกับน้ำพริกแกงให้หอมขึ้น
ครับ ครับเขาเรียกว่ากะทิแตกมันหรือเปล่าครับ
นะ ใช่กะทิแตกมันแล้วก็จะทำให้ ตัวน้ำกะทิเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มความมันอยู่แล้วนะครับก็จะไปทำให้ดึงน้ำมันหอมระเหยของพริกแกงออกมานะก็จะทำให้หอมขึ้น
ครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานนะครับ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยต้องเป็นกรรมวิธีการ รู้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวดึงเอา ความเด่นๆของ
ครับ
พวกเครื่องปรุงออกมาได้แล้วไฟอย่าลืมนะครับว่าอย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปถ้าใช้ไฟแรงเกินมากเกินไปก็จะทำให้เป็นไงครับไหม้ เพราะพวกนี้เป็นเศษเล็กๆทั้งหมดเลยจะทำให้ไหม้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยได้นะเราก็ตั้งตรงเนี้ยนะครับให้พอ
ไม่ ครับ เริ่มเดือดแล้วครับ
ให้แตกเห็นไหมครับกะทิก็ค่อยๆเป็นไงครับค่อยๆเริ่มแยกตัวมาเป็นไขมันออกมานะครับอันเนี้ยนะฮะ
ต้องผัดให้เขามีกลิ่นหอมก่อนหรือเปล่าครับ
เห็นไหมต้องให้มีลักษณะที่มีมันขึ้นมาเล็กน้อยก่อนนะครับใช่
ลอยแบบนี้ ครับ
เดี๋ยวนี้มะพร้าวก็เป็นไงครับค่อนข้างที่แพงเนาะ
ครับ
เราก็
ใช้กะทิกล่องได้ไหมครับ
ใช้กะทิโอ้กะทิกล่องเนี่ย ไม่ให้อยากให้แนะนำให้ใช้
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยยังมีมะพร้าว
ยังมีของสดๆอยู่นะครับ
ใช่ นะครับ
ครับนี่เริ่มแตก
เห็นไหมค่อยๆเริ่มแตกมันแล้วนะครับให้เราเอาพริกแกงเนี่ยลงได้เลยนะครับลงผัด
ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่นะ ลงผัด
เผ็ดไหมครับอาจารย์
ตัวนี้ถ้าคำว่าแกงต้องเผ็ดนิดนึงนะครับเผ็ดนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องเผ็ดมากนักแต่ถ้าไม่เผ็ดปลาก็จะมีกลิ่นคาวอีกเป็นเหตุเป็นผลว่าเรื่องแกงถ้าไม่เผ็ดเนี่ยปลาก็จะมีกลิ่นคาว
ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวเราดับไฟก่อนนะครับก็จะมีกลิ่นคาวเห็นไหมครับ
แต่ว่าการดับกลิ่นคาวนั้นก็จะต้องมีกรรมวิธีด้วย
นะ เดี๋ยวมีวิธีในการทำให้ว่าเอ๊ะทำไมเราใส่ปลาแล้วทำไม
ครับ
เนื้อปลาไม่มีกลิ่นคาวนะครับเราก็ผัดไฟอย่าแรงมากสี
ครับ
แกงนะครับค่อยๆเริ่มเป็นไงครับออกละเห็นไหมครับแล้วก็จะมีมันลอยหน้าเล็กน้อยเพราะว่ากะทิเป็นไงครับแตกมัน
ครับ แตกมันขึ้นมา
นะครับเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มหอม
กลิ่น ก็หอม
ใช่เห็นไหมถ้าเราโขลกเองเนี่ยนะกลิ่นของสมุนไพรอย่างเช่นผิวมะกรูดเอยข่าเอยตะไคร้เอย
ครับ
นะครับก็ค่อยๆเริ่มส่งกลิ่นแต่ถ้าเราซื้อในท้องตลาด คุณอาเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าไม่ได้กลิ่นหอมแบบนี้แน่นอน
อาจจะมีกลิ่นแบบสาบๆด้วยซ้ำ
นะครับ คือกลิ่นอะไรกลิ่นที่เขาเก็บไว้หลายวันเพราะเขาไม่ได้ตำสดเขาต้องตำไว้อย่างน้อย
ครับ
2-3 วันกว่าเขาจะทำแล้วก็ขายแล้วก็เหลือด้วยนะฮะใช่แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด
นำออกมาขาย ครับ ที่เห็นเป็นแบบ เยอะ
ถ้าเรากินน้ำพริกแกงที่ซื้อจากท้องตลาด
ๆครับ
จะได้โซเดียมตามมานะโซเดียมคืออะไรเกลือเพราะเขาใส่เกลือเยอะเพื่อรักษาน้ำพริกไม่ให้เสียเนี่ยเห็นไหมครับใช่นะฮะ
เกลือ ครับ ไว้ขายนานๆนะครับ นี่ก็เป็นผลอย่างหนึ่ง
นะครับค่อยๆนะครับอย่าไฟแรงมาก
ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราหันมาดูเวลานะครับที่จะจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็มาทำอาหารกินกันเองนะครับก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยดีด้วย
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ อย่างนี้นะครับถ้าสมมุติเราทำแบบนี้นะแล้วผัดให้น้ำพริกแกงเนี่ยสุก
ครับ
แล้วเก็บไว้ได้ในตู้เย็นได้
เก็บไว้ได้อีกแล้วตัวนี้ก็เก็บได้
เวลาเราจะแกงเก็บได้ครับ
แม้จะเป็นกะทินะครับ
ใช่เก็บนี่เราผัดให้สุกให้หมดไงผัดให้สุกเสร็จหมดแล้วเราอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับเวลาจะแกงก็เอาออกมา
ครับ
เห็นไหมครับประหยัดเวลาได้ด้วยใช่หรือนะครับบอกว่าใบยอเราไม่ชอบ
ประหยัดเวลาครับ ครับ
เราชอบมะระก็ใช้มะระจีนเนี่ยใส่ได้หรือมะระขี้นกก็แกงได้นะครับเนี่ยหรือ เราบอกว่าใบยอเราไม่ชอบเราอาจจะชอบ
ครับ
วันนั้นเราไปตลาดไปเห็นยอดมะพร้าวอ่อนก็เอามาแกงได้เนี่ยคือมันได้หลากหลายนะครับได้หลากหลาย เห็นไหมครับค่อยๆเริ่มเป็นไงครับมีมันลอยหน้าแล้ว
ครับ แล้วกลิ่นนี่หอมมากเลยครั่บ
นะครับใช นะฮะ ค่อยๆใจต้องเย็นแล้วผัดเนี่ยต้องผัดให้สุก
ครับ
นะสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับต้องสุก ถ้าไม่สุกไม่ได้นะเห็นไหมค่อยๆถ้าอยู่ตรงเนี้ยค่อยๆเริ่มได้กลิ่นหอมเลย
จะได้กลิ่นเลยครับ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับปกติเวลาเราผัดที่บ้านนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
เวลามีทำแกงแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะฉุนมากครับอาจารย์
ใช่
คืออันนั้นคือเราใช้ไฟแรงไป
ใช้ไฟแรงเกินไปแล้วก็จะขอบๆนี่ก็จะไหม้หมดเลยแล้วมันไม่ค่อยหอมเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราซื้อมาแล้วเก็บไว้หลายวันพอเก็บไว้หลายวันความหอมกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็จะหายไป
ครับ ก็จะหายไปครับ
เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับตรงนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับว่า
ครับ
ความหอมหรือลักษณะของน้ำพริกแกงที่ได้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมครับจะค่อยๆเริ่มมีเงานะครับแล้วดมอย่างนี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวกลิ่นเหม็นเขียวแสดงว่ายังไม่สุก
จะหอมจริงๆ ครับ
ยังไม่สุกแต่ถ้ากลิ่นหอมเนี่ยแสดงว่ากลิ่นสุกแล้วมันสุกหมด
ครับ
นะครับเนี่ยสำคัญที่สุดการแกงหรือการผัดน้ำพริกแกงเนี่ยจะให้อร่อยไม่อร่อยอยู่แค่ตรงนี้เอง
อยู่ช่วงแรกครับ
ช่วงนี้เลยเองนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ นะผัดแค่นี้เองนะครับ
กลิ่นหอมมากๆครับ
เนี่ยเราก็จะสุกนะครับมันก็จะสุกเรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้แล้วปิดไฟนะครับ แล้วเราก็ใช้หางกะทินะครับมาวางตรงนี้นะฮะ
ครับ
เปิดไฟ นะครับแล้วนำพริกแกงเนี่ยนะครับที่เราผัดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อที่มีหางกะทิ
ครับ
นะครับอย่างนี้นะครับ
เพื่อให้มีส่วนประกอบของน้ำขึ้นมานะครับ
เนี่ยค่ะใช่ใช่ใช่
ทำไมเราไม่ทำทีเดียวเลยเหรอครับอาจารย์
หมายถึงยังไงครับ
ก็คือว่าต้มไปทีเดียวเลยครับทั้งหางทั้งหัว
อ๋อ ตรงนี้นะครับถ้าหัวกับหางเนี่ยเราทำไปพร้อมกันด้วยกันเนี่ยความมันของเขาก็จะไม่ได้นะครับจะไม่อร่อยด้วย
ครับ
นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเราไม่ทิ้งนะครับ
ครับ
ให้เราเอาหางกะทิมาเป็นไงครับล้างกระทะ
ล้าง
นะฮะเนี่ยล้างกระทะนี่ฮะ ล้างกระทะออกไป นะ ไป
นำส่วนที่ติดกระทะอยู่นะครับ
ใช่ ไปให้หมด
ใช้ทุกส่วนให้
ครับ ใช่
มีประโยชน์
ใช่ ครับ
ครับ
วางพักไว้ก่อนนะครับ แล้วนะครับก็ ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนเห็นไหมครับมันก็จะไม่ได้มากนะถ้าเราไปซื้อตามตลาดหรือเราไม่ได้ทำเอง
ครับ ครับ
น้ำมันเนี่ยเต็มเองนะเต็มเยอะแยะไปหมดเลย
นั่นคือมีการผสมน้ำมันลงไป
ใช่เขาใช้น้ำอันนี้เราใช้ไขมันจากพืชนะครับนะฮะเดี๋ยวพอเดือดก่อนเราก็จะใส่ใบยอ
ครับ
เดือดเสร็จเรียบร้อยนะเราเอาใบยอเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่แล้วเป็นไงครับกดให้จมให้หมดนะครับกดให้จมให้หมดนะครับความร้อนก็จะทั่วนะครับใบยอก็จะเขียวเข้ม
อาจารย์ครับ กลิ่นใบยอ
นะครับเนี่ยนะแล้วก็เคี่ยวนิดนึงนะครับเคี่ยวให้นิดนึงให้นุ่มนะครับอย่างนั้นกลิ่นใบยอก็จะหอมเพราะเรานวดน้ำมันหอมระเหยใบยอก็จะออกมาแล้วเขี่ยให้กระจายให้ทั่วความร้อนก็จะซึมเข้าใบยอให้หมด
ออกมาแล้วนะครับ ครับ เพื่อให้สุกทั่วถึงกันครับ
เพื่อให้สุกทั่วกันไม่งั้นก็จะเป็นไตนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองครับ นะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปประมาณสัก3 นาที
ครับ
นะครับ3 นาทีเนี่ยใบยอก็สุกทั่วหมดแล้วนะครับพอสุกทั่วหมดเนี่ยนะครับเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป นะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่เนื้อปลานะครับไม่ให้เหม็นคาวนะครับเพื่อไม่ให้เนื้อปลาเนี่ยเหม็นคาวนะครับ นะฮะพักประมาณ3 นาทีนะครับแล้วก็คอยคนเบาๆนะครับอย่างนี้อย่างนี้ให้ใบยอนุ่ม
ครับ
นะให้ใบยอนุ่มทั่วหนึ่งสุกกันนะฮะต้องสุกให้ทั่วนะครับแค่นี้นะครับ
ทั่วถึงกัน ครับ
เนี่ยเห็นไหมใบยอของเราก็จะเขียวเข้มเลยนะอยู่ในหม้อเนี่ยเขียวเลยนะครับเนี่ยพอใบยอสุกทั่วกันแล้วเนี่ยประมาณ3 นาที
ครับ
นะครับให้เราใส่เนื้อสัตว์ลงไประหว่างการใส่เนื้อสัตว์เนี่ยนะครับอาจารย์แนะนำว่าน้ำต้องเดือด
อืม
ต้องเดือดกะทิหรือน้ำแกงเนี่ยต้องเดือดแล้วใส่เนื้อปลาลงไปนะครับใส่ไปให้ใส่กระจายให้ทั่วนะครับกระจายให้ทั่วนะครับห้ามคนเด็ดขาดนะครับเขี่ยได้
ครับ ค่อยๆใส่ใช่ไหม ครับ ถ้าคนปุ๊บนี่คือจะมีกลิ่นคาว
เขี่ยได้ นะฮะอย่างเงี้ยแล้วปล่อยเอาไว้ให้เนื้อปลาสุกก่อนนะครับแล้วถึงจะค่อยๆปรุงรสนะครับ การปรุงรสนี่นะครับให้เราใส่ไประหว่างที่เนื้อปลาใกล้ๆจะสุกนะครับเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับประมาณ2ช้อนก่อนเดี๋ยวเราชิมอีกทีนึงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะเพราะอะไรในน้ำพริกแกงมีเกลือมีกะปิแล้วเราทำอาหารต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆปรุงเขาถึงบอกเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับอยู่ที่เราชอบครอบครัวเราชอบด้วยว่าเราชอบยังไงน้ำตาลตรงนี้ที่อาจารย์เอามา
ครับ ก็จะมีรสเค็มอยู่ครับ ครับ
ให้เนี่ยฮะเราไม่ได้ใส่หมดตรงนี้นะ เราชิมก่อน บางทีเนี่ยรส ความหวานกับความขมมันมาชนกันนะฮะบางทีหวานจากกะทิกับหวานจากใบยอมันชนกันเนี่ยรสมันอาจจะยังไม่ค่อยกลมกล่อม
ครับ ก็คือ
เราอาจจะเติม
ครับ
น้ำตาลลงไปนิดนึงนิดเดียวตัดรสนิดนึงเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น
ตัดรส ครับ ก็จะทำให้ความขมของใบยอแล้วก็ความหวานของกะทิเนี่ยกลมกล่อม
หรือฮะ ใช่ หรือบางคนบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าความหวานจากกะทิได้แล้วหวานจากใบยอได้แล้วหวานจากเนื้อปลาได้แล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ครับ ครับ
เนี่ยคือแล้วแต่นะครับใช่นะฮะ
เป็นเทคนิค เคล็ดลับนะครับแล้วแต่
ใช่ นะฮะ
จะเลือกไป
เนี่ยเห็นไหมเราก็จะค่อยๆเคี่ยวเบาๆไม่ต้องไปคนซะจน
ครับ
เนื้อปลาต้องสุกก่อน
ครับน่าทานมากเลยครับอาจารย์
นะครับใช่ใช่
เนื้อปลาไม่มีกระดูก
นะฮะเนี่ยเราก็ถ้าเราไปซื้อในท้องตลาดก็หั่นเป็นแว่นๆกระดูกนี่ก็มาหมดเลย
ครับ ดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่
นะอย่างนี้ก็ดูเป็นแบบดูสุขภาพด้วย
ครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อการบริโภคบางทีอาจจะมีแบบ
ครับ ครับ ก้างตำ
ก้างตำคนแล้วก็เลยไม่อยากรับประทานเนื้อปลาจริงๆเนื้อปลาเนี่ยบริโภคดีที่สุดเลยเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายที่สุดนะครับ
นะครับ ครับ ไม่ว่าจะปลาน้ำจืดหรือว่าปลาน้ำเค็มครับ
ได้หมดทุกชนิดแต่ถ้าเราต้องการโอเมก้า3เนี่ยนะครับหรือโอเมก้า3เนี่ยเราก็ต้องเป็นปลาน้ำเค็มนะ
ครับ ก็ต้องเลือกบริโภคให้ถูกต้องด้วยครับ
ใช่ต้องเลือกเอา นะครับ
ใกล้ยังครับอาจารย์
นี่ฮะเนี่ยฮะเนื้อปลาค่อยๆเริ่มสุกแล้วนะฮะเราก็คนนะการคนนี่ไม่ใช่โอ้โหคนซะจนนะไม่งั้นเนื้อปลาก็จะเละหมด นะครับเนี่ยฮะอย่างนี้นะคนแค่เขี่ยเบาๆอย่างนี้เองนะครับ เนื้อปลาเนี่ยสุกง่ายนะครับไม่ได้สุกยากนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะขอชิมรสนิดนึง นะครับรสชาติตรงนี้นะครับต้องออก เค็มกับหวานนี่ชนกันเลยพอดีพอดีกัน
ครับ
เนี่ยกะทิเนี่ยพอมันได้มีความมันแล้วเนี่ยนะมันก็จะออกรสชาติเมื่อน้ำพริกแกงกับกะทิ
ครับ
เจอกันมันก็จะมีรสชาติมันขึ้นมา
ที่แบบกลมกล่อมนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอชิมด้วยครับอาจารย์
อร่อยขึ้นมาทันที ได้เอาช้อนมา
เวลาเราชิมกัน
แล้วอีกอันนึงนะครับชิมต้องสุกถูกสุขลักษณะด้วยนะครับต้องเป็นไงครับต้องตักขึ้นมานะครับแล้วก็ชิมอีกนิดนึง
ต้องชิมเยอะไหมครับอาจารย์เวลายิ้ม ครับ ตักขึ้นมาจากหม้อนะครับ ครับ
ก็จะออกมีหวานหวานเค็มๆนะครับเห็นไหมจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆนะครับคือชนกะทิเนี่ยมันจะออกหวานนะครับเราใส่น้ำปลาไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เค็มขึ้นรสชาติก็จะชนกันพอดี
ครับ จะกลมกล่อมพอดี
ฮะบวกกับการเคี้ยวใบยอก็จะเข้ากัน
ครับ
เพราะวิตามิน A นะครับในใบยอ
ครับ
ก็จะ ทำงานเมื่อโดนกับไขมันก็คือกะทิเห็นไหมภูมิปัญญาคนโบราณ
คือมาช่วยกันครับ
นะภูมิปัญญาคนโบราณคนโบราณอาจจะไม่รู้นะครับว่าวิตามินเอจะ
ครับ
เมื่อถูกกับไขมันแล้วจะทำงานจะระบบร่างกายเราสามารถทำงานได้ดูดซึมได้แต่คนโบราณไม่รู้แต่คนโบราณบอกว่าความขมกับกะทิเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน
ดูดซึมได้นะครับครับ แต่ก็ทำไม ครับ เอามาช่วยกันนะครับ
มาช่วยกันแต่คนโบราณไม่รู้ว่าวิตามินเอจะละลายแต่เมื่อเรายุคใหม่
ครับ
นะครับเรา
มีการทดลองมีการพิสูจน์ขึ้นมา
มีการทดลองมีการพิสูจน์แล้วเนี่ยก็เราก็ต้องเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับใบยอเป็นไงครับสุกนุ่มแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วคุณอาร์ต
ครับ แบบนี้คือใช้ได้
เรียบร้อย บางทีเขาอาจจะมีหัวกะทิราดหน้าอีกสักครั้งก็ได้แต่เราก็ไม่ต้องก็ได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอ่อมใบยอใส่ปลาดุก
ครับ โรยหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงาม นี่ ครับ ครับ
นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับสีสันที่สวยงามนะครับแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมครับของเมนูเพื่อสุขภาพของเราวันนี้ครับนั่นก็คือแกงอ่อมใบยอครับ
ครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับเมนูอาหารสุขภาพวันนี้ครับนั่นก็คือแกงอ่อมใบยอปลาดุกนะครับอาหารที่สูญหายไปแต่ว่านำกลับมาทำใหม่ในครัวเรือนเราได้ด้วยนะครับคุณประโยชน์ครับอาจารย์
ครับ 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 ได้ อันนี้นะครับมีวิตามิน A สูงมีแคลเซียมสูงนะครับบวกกับการทำงานนะครับการระบบการย่อยนะครับเมื่อถูกกับกะทิ
ครับ ครับ
นะครับเมื่อเราเอาใบยอกับกะทิมารวมกันเนี่ยก็วิตามิน A ก็สามารถที่จะมีการดูดซึมในร่างกายได้เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญของภูมิปัญญาคนโบราณ
นำมาดูดซึมในร่างกายได้ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะฝากเอาไว้ว่ารับประทานแกงอ่อมใบยอกันเถอะนะครับใช
นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีครับคุณผู้ชมครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเสริมสร้างร่างกายของเรานะครับให้แข็งแรงครับกระดูกเข้มแข็งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารร่วมกันภายในครัวเรือนนะครับก็จะทำให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์อย่างสูงครับที่ได้มาแนะนำเมนูเด็ดๆแบบนี้ให้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
่ใช่ ครับ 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 ได้ได้ ครับ